มีคนถามว่ามีทอดพระป่าไหม
สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube
สำหรับวันที่
ทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ทอดพระป่าก็
แสงทองลายซาวครับอ่าวันนี้มาดูปลาแล้วเขาลงเต็มเต็มระบบครับพี่น้อง
ทั้งหมดนะครับ
ปลา ปลา
ก็
เอามาหมดยังนี่
ใครจะทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ไหนของลุงอูเหรอเอามาลงไหม
นะครับอาจจะน
น้ำเพอโอ้
รีบมา ก็
น้ำเพื่อ
พระสงฆ์ก็เตรียม
เฉลิมพระเกียรติอันหนึ่งนังรองอันหนึ่ง
ประคนใช่เหรอ
คนใช่ไม่ได้รับ
โอ้
แยกสองอัน
วันที่สิบสี่เนาะวันที่
นะครับเนาะ
ครับ
ไป
ก็
เอามาหมดเลยดิป๋า
ก็นำมา
หัวเทอร์โบกับบีวีมาใส่กัน
ส่วนวันที่สิบสามคร่าวๆก็จะเป็นดังนี้นะครับ
โอ้ยกลับเฟดกันอีกแล้วเนาะกำ
ก็เชิญชวน
ไม่กลับครัวไปแล้ว ไม่ครับ
ตายาย ศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับ
นี่ เอาอีกแล้ว
ปิ่นโตเข้าวัดนะครับมาเยอะๆมาร่วมทำบุญพร้อมหน้าพร้อมตา
เพราะว่ากลับร้อยเปอร์เซ็นต์เอา
ครับวัดของเรา
เปิดเลยทำไมเชื่อนี่แล้วแกพอจะเปิดชุดประดาแล้วแกลองเปิดเอาบีวีออกสองอันน่ะ ดังกว่าเก่าเลยแหละ
ก็ถวาย
นี่ครับพี่น้องนี่
ภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วพวกเราก็รับประทานอาหารร่วมกัน
โอ้ยกลับร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็แห่ หลวงปู่
โอ้ยยังไงก็กลับ
ครับ
ไม่เชื่อดอก นี่
ซึ่งรถแห่จะไปรอเรา
นี่พี่น้องมาเพื่อ
สอง แปดนาฬิกาหรือสองโมงีเช้า
น่น้องครับ
แห่ก็เราก็ไปบรรจบกันที่นั่น ก็จะแห่
เนี่ยแฟนครับเป็นดอกสิบสอง
ผู้ใหญ่สมัครบอกว่าใช้เวลาสามชั่วโมงจากตรง
เอาแต่ทำไมไม่เอา
ตรงตรงคิดว่าจะ
เอาปะ
มาถึงวัด
ถ้าไม่เอาไอ้
ที่เวลา
เดอะปิวมาดีกว่า
อยู่ประมาณสักห้าโมง
เดอะปิวมันจะดีกว่านี้
เที่ยงนะครับ
ใครว่าไม่กลับนี่ผมไม่เชื่อเอา
เย็นเสร็จก็จะมีการ
เฮ้ย
พระ
กลับแน่นอน
พระ
อ่า ไอ้หนึ่งดอกหันมานากระแทกมานาหนึ่งดอกแทกไปหลังเอาดอกมันจะนอกจากแกกลับขั้ว
เขามีเหลี่ยมเขาดิ
อืม
เปิดมาจนหัวงอกเลย
ถ้าไม่กลับขั้วนะยังไงก็ อุ้ยคอร์สยังไงก็กลับคือเก่า
กลางคืน
ไฮเซียนไงกลับนอกจากแกกลับสายขั้วบวกไปขั้วรูปมันแหละ
ให้ส่ง
นี่
ในวันพรุ่งนี้
เอาเปิดเลยเอา เปิดเปิด
ได้ยิน ว่า
โอ้จานอีกแล้วอีกแล้ว
เจ้าของโรงทาน
เนาะไปดูอีกเจ้าหนึ่ง
ไอติมเยอะเหลือเกินไอศครีม
อืม
น้ำก็ถังหนึ่งนะครับ
มาเถียงกันไปแล้วผม
เจ้าภาพที่หลายๆเจ้าที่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 บอกมา
มันกลับอยู่แล้วครับพี่น้อง
ต้องขออภัย
อันนี้ก็จะเป็นของทีมงานตะวันออกมิวสิกครับ
ขอโทษเอาไว้ ตรงนี้ด้วย
เครื่องนี่ก็จะเป็นของลุงเพชรครับกับบ้านติดกันหมดครับผมแล้วพี่นูเมื่อกี้ก็พี่นูไม่ได้เอามาหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ถือไอ้ รายชื่อ เจ้าภาพโรงทานนะครับขอขอกราบขออภัย
พี่นูได้เอามาไหม
ไว้ณโอกาสนี้ด้วย
เออไม่เห็นว่ะ อันนี้ของลุงเพชร
และในวันพรุ่งนี้
เอาพี่นูเลยไม่ได้เอามาเองอ่ะเอามาไหมงั้น
ก็ รอไม่ได้แล้วครับ
มามืด
ให้มัจฉา
ตัวทำไมอีกถึงเอามามืด
รอไม่ได้ นะ
นี่พี่น้อง
ของเยอะนะครับปีนี้ของเยอะมากนะหลั่งไหล
ของลุงเพชร
ในขณะที่กำลังจะถึงงานก็กำลัง
เออเพจกระดูเนาะตัวไหนครับเบสนี่ครับ สี่สองสองครับเบสครับมีสี่พันแปดตัวแนง สองพันสี่ครับกลางครับจะเป็น
ครับเออ
คมสั้น
ครับครับคันนั้นก็ติดหมายเลขหนึ่งเลย
เขาไปไหนวะเพจเนาะ อ่ะพูดถึงเรื่องตะกอนที่ทำในหมู่บ้านผมที่แรกเลยก็จะมีผมกับป้าแล้วก่อนเนาะ
อ๋อ ครับ กินโก้ได้คันนั้น
ผมกับป้าแล้วทำมาโอ้ตั้งนาน แล้วที่นี่
นะครับ
ผมก็แยกออกจากป๋าเนาะครับเนาะแยกออกมาหลายปีแล้วพอดีลุงเพชรนะแกเป็นอาของป้าแล้วแหละบ้านติดกันเลยอยากทำก็เลยทำอีกครับนี่
พอวันที่สิบสี่นะครับ ข้ามไปวันที่สิบสี่
พอทำเสร็จก็หลายปีแล้วพี่นูก็ทำอีกพี่นูก็เป็นหลานครับเป็นพี่ชายของป้าแล้วนี่ครับทำซุ่มด้วยกันหมดเลยครับ
วันที่สิบสี่ เวลาเจ็ดนาฬิกาเนี่ยถวาย ภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์
ก็ช่วยช่วยกันครับก็ช่วยกันดูแลครับ
เวลาสิบนาฬิกา
นี่ก็จะเป็นงานประจำปีของวัดหนองกงครับ
ยี่สิบ สิบนาฬิกา
มาไม่ทันป้าแล้วไป
สี่โมงครึ่งนะครับ
เถียงกับป้าอีกเมื่อกี้นี่
พระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูป สวดทักษิณา
เขาไปไหนหมด
นะ นะครับสิบรูปซึ่งทางวัดได้นิมนต์
ก็จะเป็นงานประจำปีวัดหนองกงครับจัดทุกปีครับ
นะ ได้นิมนต์
วันที่สิบสามสิบสี่สิบห้าครับ
พระสมณศักดิ์สิบรูปเรียบร้อยแล้ว
งานทำบุญ
ซึ่งสมณศักดิ์สิบรูปเนี่ยเราก็
งาน ทำบุญหลวงปู่ครับเจ้าอาวาสองค์เก่าครับ
มีการถวาย ปัจจัย เครื่องไทยธรรม นะครับเราก็จะถวายทาง
วันนี้ป้าแล้วลงตรงดำวงครับ
เจ้าภาพ
ปีนี้ ปีที่แล้วเขาก็ให้ผมมาลงครับแต่ว่าผมติด
ปีนี้เป็นปีแรก ที่ผมร่วมประชุม
งานก่อนครับ แล้วปีนี้ก็
แล้วมีเจ้าภาพถวายปัจจัย
ผมก็มาได้มาครับ ถ้ามาก็มาได้นะครับแต่ว่าผมก็ติดงานเหมือนเดิมครับ
ครบใช้เวลาไม่ถึงสิบนาที นะมีเจ้าภาพจอง
คือเครื่องในบ้านหลายแล้วครับก็ผมก็เครื่องในบ้านที่กันครับช่วยมาตลอดเหมือนกันครับ
ชุบนะครับ สิบนาที นะเต็ม ส่วนไทยธรรมตอนนี้ก็เต็ม
ไฟ นี่ก็จะเป็นเวทีรำวงครับ
คงเหลือ ชุดถวายผ้าไตร
นะพี่น้องก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ
นะครับ ถวายผ้าไตรก็ตอนนี้ก็ ศิษยานุศิษย์ก็ หลั่งไหลทยอยมาร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตรเยอะแยะนะครับ หลังจาก ถวาย